สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นี่เลยขนมจีนนะคะ น้ำยากะทิตีนไก่ นี่จานใหญ่ๆกันเลยจานใหญ่ๆกันเลยแบบนี้เลยนะ ผักเต็มๆผักร่อยๆเสียดายไม่มีผักลวงนะคะเอาผักสดไปก่อนวันนี้นะคะมากินด้วยกันจ้า นี่เลย เริ่มตอนที่ตีนไก่นะอดไม่ไหวจริงๆนี่อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกต่อแต่ ต่อแต่นะ ข้อเริ่มที่ตีนไก่เลยแล้วกัน เอ็นคอรุดเลย ร่อยมาก กรอบ ซึ่งมีความนุ่ม กล้องตีนไก่ด้วย เริ่มกันเลยค่ะ นี่ น้ำแกงขนมจีน ร้อน